บาปไม่มีใครอยากได้ แต่เตรียมไว้กับที่จะโก โดนมือเห็นไหม ตัวโกงไหม นี่ฉะนั้น เมื่อบาปมันเหม็นมันไม่ดีมันสกปรกเราก็อย่าไปทำมัน นี่ บุญกับบาปถ้าเราทำบุญมากกว่าบาป เราก็เหมือนกับเอาทรายไปถมที่เดโปเห็นไหมถ้าเราทำดีมันก็จะกลบความชั่วที่เราทำกลบบาปที่เราทำ นี่ก็คือเราเรียกว่าทำดีล้างบาป เราเคยทำบาปอะไรบ้าง เราก็มาทำดีทดแทน ไหนมาถึงแล้วแต่กลับกัน ถ้าใครทำบาปมากกว่าบุญ
นั่งดีๆนะ ถ่ายวิดีโอด้วย
บุญที่เราสร้างสะสมมา พันครั้งร้อยครั้ง เป็นหมื่นหมื่นครั้งที่เราทำความดีแต่ถ้าเราไปเผลอทำบาป มันก็เหมือนกับเอาขี้เด็กโปมาถมดินทรายของเรา เห็นไหม ยิ่งทำมากเท่าไหร่ ความดีของเรามันก็เหลือน้อยลงก็เหมือนกับดินทรายโดนขี้เด็กโปมาถมทับ เห็นไหม เช่นเดียวกัน เราอยากทำไหมความไม่ดีทำบาป ไม่เห็นไหมถ้าเราทำไม่ดีแล้วมันก็จะมาบดบังความดีของเรา คนอื่นที่มองมาเขาจะไม่มองเห็นดินทรายเขาจะมองเห็นขี้เด็กโปนั่นคือมองเห็นความชั่วของเรา ยิ่งเราทำมากเท่าไหร่ความดีเราก็จะเหลือน้อยจนไม่เหลือความดีเลย ก็จะกลายเป็นคนบาป ทำดีเท่ากับการทำบุญ การทำดี ทำได้หลายทางเรื่องทำที่บ้านทำกับใคร ทำกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายป้าน้าอาพี่น้องญาติในบ้าน ใครที่ อยู่กับพ่อกับแม่ก็ทำ ดีช่วยเหลืองานบ้านกวาดบ้านถูบ้านใครที่พ่อแม่ทำงานหนัก
ข้างหลังฟังหน่อย
อยู่กับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา
ฟังแล้วจะได้มีบุญกุศลแก่ตัวเอง
ก็ช่วยท่าน ทำงานบ้านทำนา ปัดกวาดเช็ดถู ทำนาทำสวน ซักเสื้อผ้าทำทุกอย่างสามารถช่วยทำ เมื่อเราทำที่บ้านเสร็จแล้ว ที่สองที่เรามา นั่นคือโรงเรียน เราต้องเป็นเด็กว่านอนสอนง่าย นี่สารพัดเลยแม่เราต้องทำงานหนักยายเราทำงานหนักป้าทำงานหนัก ทุกคนในบ้านที่หาเลี้ยงเรา คนที่ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ทำงานต่างจังหวัดเราก็ช่วยงานญาติผู้ใหญ่ของเราที่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการรีดผ้าล้างถ้วยล้างชามตากผ้า ทำความสะอาดบ้านนวดแข้งนวดขาไหนใครใครที่นวดแข้งนวดขาบ้างอันนี้ไหมโอ้เป็นทุกคนเลยเออนวดแข้งนวดขา เนี่ย งานที่หนัก เราสวดมนต์ด้วยเราก็ตั้งใจสวดมนต์เราก็จะได้บุญเห็นไหมทำบุญมันไม่ยากเลยอยู่ที่ความตั้งใจเราทำดีก็เท่ากับทำบุญ ประการที่สาม ทำบุญที่วัดกับพระสงฆ์อ่า เห็นไหมตอนเช้าพระอาจารย์บิณฑบาตก็จะมี คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาใส่บาตรตอนเช้า ไหนใครมาใส่กับปู่ย่าตายายบ้างตอนเช้า เอ้ยตัวพระอาจารย์หรอกพระอาจารย์ไม่เห็นเลย เออไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยหน้าตาเขาคุณได้มาใส่บาตรพระอาจารย์ อ่าเราต้องตื่นเช้ามากับปู่กับย่ามาใส่บาตรตอนเช้าเราได้ทำบุญ การทำบุญก็เหมือนกับเราสะสมกองทรายให้กองโตๆ นี่ใครที่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ไปทำบุญฉันเพลกับพระมีไหม อ่าไม่มีเราก็ชวนพ่อชวนแม่หรือว่าปู่ย่าตายายใครที่ไปอยู่แล้วเราก็ขอไปทำบุญด้วยเอาไปด้วย นี่ทำบุญผ้าป่า เราก็มีโอกาสเราก็บริจาคคนละบาทสองบาทสามบาทตามกำลังศรัทธา นี่ทำบุญกฐิน แล้วก็ เหมือนกัน นี่การให้ทาน ใครเคยให้เงินคนอื่นบ้าง มีไหม เวลาไปตลาดเจอขอทานเราเคยให้เงินไหม อ่านั่นคือการให้ทานการให้ทานคือการให้ไม่ว่าจะเป็นให้ความรัก ให้ความยินดียินชอบให้วัตถุสิ่งของ นี่คือการให้การยิ้มให้เพื่อน ก็เป็นการทำดีเหมือนกันเพื่อนเห็นเรายิ้มให้เพื่อนก็มีความสุขเราก็ได้บุญ นี่ใครที่ไปวัดแล้วตั้งใจพนมมือสวดมนต์ไหว้พระตรงนั้นก็ได้บุญได้บุญเยอะ อ่า การทำบุญอีกประการหนึ่ง ทำบุญโดยการรักษาศีลห้า ของผู้อื่นห้ามเป็นโจรห้ามขโมย เป็นศีลข้อที่สอง ศีลข้อที่สาม เอระมณี เห็นไหมเราถ้าเราสวดมนต์รับศีลได้เราก็ได้บุญเหมือนกันข้อที่สามหมายความว่า ห้ามประพฤติผิดทางกามห้ามมีชู้ห้ามมีกิ๊ก ข้อที่สี่ เราก็จริงเราก็ต้องได้เราก็ได้บุญข้อที่สี่ห้ามหลอกลวงห้ามโกหกห้ามต้มตุ๋น ข้อที่ห้า หมายความว่า ห้ามดื่มสุราห้ามดื่มเหล้าเราตาย เมื่อเราตายไปใช่ไหมเราก็จะไปอยู่ที่ด่าน ด่านนี้เขาเรียกว่าด่านค่ายยมโลกก็เลยไปคัดกรอง โดยท่านท่านสุวรรณ จะถาม เด็กชายก็ เจ้าเคยทำดีอะไรไว้บ้าง อ่าตอบไม่ได้จับโยนลงนรกไม่เคยทำความดี เด็กหญิงขอเจ้าเคยทำดีอะไรไว้บ้าง ไม่เคยทำโยนลงนรกคนไหนที่ทำบุญเด็กชายพ่อเคยทำบุญอะไรไว้บ้าง โยนลงนรกพวกที่ไม่เคยทำทำบุญเด็กชายอ้วนเคยทำบุญอะไรบ้าง ตักบาตรอ้าวส่งขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทพบุตรเทพธิดา นี่ก็คือด่านกักกัน ดู ข้อที่หนึ่ง
เอา
ปาณาติปาตาห้ามฆ่าสัตว์ ไอ้พวกที่ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนอื่นเมื่อตายไปก็จะตกหลุมนรก ท่านยมบาลก็จะมาทรมานในการตัดแข้งตัดขาทรมานทุกอย่างเหมือนกับที่เคยทำกับสัตว์ไว้ อ่ามาดู
เงียบเงียบนะ อย่าเสียงดัง
เห็นไหม เอาตัดลงไปต้มร้อนๆในน้ำเดือดเมื่อตายไปก็เช่นเดียวกันก็จะโดน ท่านยมบาลในนรก จับโยนลงในหม้อต้มน้ำเดือด โดยที่ไม่จับด้วยมือเขาจะเอาเหล็กแหลม ยับ แล้วก็โยนลง เวลาโยนความร้อนเราทรมานไหม เราออกแดดออกร้อนเช่นเดียวกันกับสัตว์ที่เราเอาไปต้มทั้งเป็นมันก็จะดิ้นในหม้อ เนี่ย มีวัน
ครับ อันนี้ผมถ่ายวิดีโอครับ
เขาเป็นคนค้าทำจริง อ่าไปดู